ต่อเนื่องวิ่งต่อเนื่อง
ใจ ไป
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ไม่ได้กินกับข้าวฝีมือสัปเหร่อโดนเหรอ
งานไปเลย
วันนี้มากินข้าว
ยาวไปแล้ว
บ้านสลอ
มาละเที่ยวหนูเมื่อกี้เนาะ
เอาตอนแรกไหนบอกว่าย่าง
อยากจะได้มันบ่ได้กินง่ายเนาะ ที่ขานหนังไฟเว้ย
ลวกใส่
ก็ผมวิ่งเส้นแก่งคอยใช่ไหมแก่งคอยแล้วก็เลี้ยวมาทาง
มหาสัปเหร่อนี่กินแต่ใส่เด้อ อันนี้ล่ะ
อะไร คอนสวรรค์
ลวกเหมือนกัน
ก็ออกลาดใหญ่ลาดใหญ่แล้วเลี้ยวซ้าย
อาจารย์ถ้วย จานเห็นไหม
จาน
ไอ้นี่ ตรงนั้นแหละ
เหนียวไหม
พ่อบอนั่นมันคือหลายแท้
10 กิโลจะถึงชัยภูมิ
เอาไปซอยหมดไปซอยมีใครบอกมึงมา
ไปบอกมึงมา
อีดวง
เอาไปเร็ว
เอาไปซอย
<laughs>
เอาไปซอย
เอาไปถือหมูมานั่ง
จ๋าเหรอ
อะไร
หลบก่อน
ลบยัง
แกให้ขับรถมาด้วยไหม
เขาจะแสดงอะไรกัน <laughs>
ซอยหมูจะได้ซอยบ่เบิด อีดวง บึง
เอาโง่ นี่มีดนี่
เอาที่คีบให้ด้วยร้อน
ที่หนีบที่หนีบ
ซอยหมูไม่หมดเอาซอยให้เลย
เอาเหรอ
แกกระหล่ำมาซอยใส่เบิ้งอันนึง มันขมไหมซอยดูหน่อย
อะไรก็เล่นคือ
บ่เอาไกลๆลึกๆอยากให้มันขม
บอกเมียว่าไม่ต้องมา
แต่มาแล้วก็ใช้กูเลย
เออมาแล้วก็ใช้เมีย
มันปากแข็ง
คมมั้
ใครบอกว่าอย่ามา บ่ขมดอกแต่ว่ามีขี้กระเตือกว่ะ
<laughs> เอาก็บอกแนวนั้น
เจ๊จ๋ามาเยี่ยม
แต่ตำน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ
มาเยี่ยม มาเยี่ยมมาเยียน
มาเยี่ยม
แม่
นะคะ
เพื่อน
ห่อไปนครนายกด้วย
ไม่เอาเพื่อนครับมึงนี่
กำมืออื่น
ไปนะ
กับพรุ่งนี้เช้า
เอา
เอาอีกเหรอ
แกข้าจะเว่าเรื่องต่อเถิบอยู่ไง
มาฝาก
เขาเอาให้กินว่าแม่นเหรอ
บ่
เอาอย่างมาฝาก
คือว่าไปกินเจ้าของ
เอามาม่ามาฝาก
เออ
อ่ะ
มาม่า
ท่านจะมากับมาม่านะคะ
มาม่าเยอะไงก็เลยเอามาฝากกันเลย
มาทีไรเอาเรื่องมาม่ามาฝากทุกที
มาม่าอืดหมดแล้ว
มาม่ามาฝาก
เอามาม่ามาฝากไง
น้ำร้อนพอไหมบ้านเรามีน้ำร้อนนะ
มันเยอะเกิน
อืม
ที่บ้านมันเยอะเกิน
อ่ะนี่
ขนเต็มรถพ่วงเลย
แถมหมูใส่มาม่า
แถมหมูใส่มาม่าทางนี้ก็ได้
แถมหมูด้วย กับมาม่า
ยวนมึงมานอนฝ่อยอ้วน
ที่ FC เขาให้มาไง
อ๋อก็เลยมาแบ่งกัน
ใช่มาแบ่งกัน
อืม
พอไหมไม่พอมีไส้ใส่มาม่า
มาม่า
ใส่ใส่มา
ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ทีมงานเราไม่ดี
บอกแล้วอย่าปากหมา
ทำไม
บอกแล้ว
อุ้ย
อ๋อ
เออบอกว่าเยี่ยม
ปากหมาโพด
มันห่อนมันตัวฟ้าวซอยนะสิไปลวกโอ้ย
อ๋อ
เอาใครจะบอกน้ำใคร
คนถาหมูกระทา
เดี๋ยวตก
ก็สิว่าอย่างนั้นเนาะ
ว่าตามนั้นแหละครับ
ได้อะไรกินในวันนี้เอามาม่ามาฝากไอ้มด
ก็เป็นจังซี่ ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดี ของบ่ดีสิว่าดีสิได้จะได้เนาะ
ฮีก็ว่าฮีนะครับแต่ว่าค่อยกับ
อืม
โอ้ยหนีจังไรบอกกับหมอนี่แหม่
บ่แม่น
แต่ยังว่ามันออกขึ้นยามใดก็มีแต่จังซี่
เอาเผาซอย
โอ้ได้หมูอีก
ใช่ใช่
ดีก็
โอ้
ใส่
ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดี
ไส้ เออก็มาม่ากันไป
อืม
ดีก็ชมไม่ดีก็ตักเตือน
แต่มันหิวเนาะก็เลยมากินเนาะมันหิว
อืม
หิว
มันหิว
มันหิว
ก็หิวอ่ะ
ญี่ปุ่นว่าไม่กินบ่
นะ
ญี่ปุ่นว่าไม่กิน
โอ้ยญี่ปุ่นกินแตะมามาหาเด้อ
ดันดีแค่ไหนก็
บอ
ผิดตลอด
มันกินแต่ของเก่ามันกับเบียร์หากินของใหม่ไปเรื่อย
อ๋อ
กินเฮี้ยนนี่เฮี้ยนนั่นไป
เอาธรรมดาเนาะไผกินแต่ของเก่านี่ซัวเด้
ตาดมทัวบอ
<laughs>
ไอ้มดมันแปลกหน้าแปลกตากว่าเดิม
ใช่
ใหญ่กว่าเดิม
อุ้ย
เหมือนหน้าเรียวอ่ะ
เออหน้าเดียว
ในกล้องนะ
ในวันนั้นถูกสับเปลือถีบตรงไหน
<laughs>
ทิบตรงนี้
เอาอย่างนี้
มึงจะ ถีบเขาจากไหน
ฮะ
ถีบจากไหน
ไม่รู้ไม่ได้มอง
ไม่มันทำอะไรเอา
ฮะ
ทำพลาดในบนไปแล้วอยากทำพลาดสับเปลือที
เออ ฮะ ทำไม
เอาไปถีบเขาเพราะอะไร
เจอ
เหตุผลเอาบอก
ถีบเฉยๆนั่นแหละ
ไม่เหตุผล
มันไส้ นะ
มันใช่ข้อหาอะไร
มันไส้
มันเกลียดให้หนูหนูก็แย่เพิ่นเพิ่นไห้แม่
ก็เก็บก็เก็บ
นะ
มันบอกว่าได้ขึ้นมันบอกคนละเรื่องเลยมือนี้
มันไห้หนูไปแย่มันหลายวันทีนี้มันไห้มันไห้มันไห้หนูก็แหงแย่มันไปทีนี้ไปจีถึงเอวเขาก็ถีบมาติ
เออ เอา ถีบ
ขายหนังคนละหมวดเลย
ถีบ
เฮ็ดหยังเมียบ่ได้เดี๋ยวจะนั่งห้องหายแม่นบ่นี้
มัน มันไปแย่มัน
อุตส่าห์ว่าจะไม่ทำอะไรแล้ว
แล้วโดนเขาถีบคืนไหม
ฮะ
แล้วยังมันห้องไห้
ฮะ
โดนเขาถีบคืนไหม
ไม่โดนหรอก
แล้วยังมันห้องไห้
ไม่เหลือ
จับเลยเหรอ
เมียบ่หายดิ
ทำไมมาทีไรเห็นใส่แต่เสื้อตัวนี้ไหม
ก็มีแต่ตัวเดียว แต่ดมไม่ยอมทำใหม่นะ
อีหลีเลยนี่
อันนี้ใส่หยังนี่ใส่หยัง
ไอเสือนะเขาก็ใส่มาได้
หา XL
กระสือเสียวไห้แกก็ใส่มาได้
หายแอบ่
เฮ้ยสั่งถูกไหมเราสั่งถูกไหมสั่งให้เลยถูกไหม ให้
ก็นี่เลยหายอีกแก
หรือมันเป็นอย่างนี้แหละ
ให้ L แพง
ใช่ แพงมากเลย
มันขยายไซส์
ดีมากหั่นเล็ก
วันนี้ ขนาดเราไม่ได้อยู่อะโดนมาม่าเต็มเลยอะ
ฟังไหม
มาม่าเรียง ระเด็ดเลยอะ
ก็ดีแล้วยอดวิว
ๆชิมก่อนได้ไหมอ่ะ
อุ้ยพุงออก
ไม่ออกหรอกออกจะ
ถ้าไม่มีคนพูดถึงยอด
ก็เขาว่า
สวย
วิวก็ขึ้นนะ
เรา หาแต่ยอดวิวไง
เอา
อืม
เอา
ก็นักล่ายอดวิวเนาะ
ไก่เฮ็ดคลิปตัวที่ให้ฟิวตัว
เออก็นักล่ายอดวิวไง ถ้าไม่ทำเอายอดวิวจะทำทำไม
คลิปบอลยอดวิวเช็ดได้ยัง
ฮะ
อันนี้ได้ซื้อติ๊กตอกเล่านี่
เฮ็ดเอาสังฆทานเฮ็ดคลิป
เออ
นักล่ายอดวิวนี่
เฮ็ดเอาสังฆทาน
เฮ็ดคลิปเพื่อหยัง
เฮ็ด
เออ
ไม่เพื่อเงินบอก
สังฆทาน
ก็ทำเพื่อยอดวิวอยู่แล้ว
ทุกคนไม่ได้ทำเพื่อเงินกันเหรอ
เออก็ทำเพื่อ
เอา
ไม่
ฉันทำเพื่อตัวเอง
ทำเพื่อ FC เราไม่ได้อะไรเพื่อ
FC
FC
ขี่
มักว่าง
ไม่ได้เฮ้ยเราไม่ได้เจอกันกี่ปีเอ้ยกี่เดือน
กี่ปี
ปาดเหมือนมึงมาโดนหน้าเนาะ
ไม่ได้เจอกันกี่ปี มาหาสูตัวทีบแล้วถึงมี
เกื อบปีอ่ะ
เออเดี๋ยวเราไม่ได้มานานแล้วผักเราที่ปลูกไว้น่ะได้กินยัง
นี่ ที่ตรงนี้เคยกิน
ตายแล้ว
เนาะเคยกินเคยอิ่ม
ตายแล้วเหรอ
อืม
อืม
แต่ไปคิดถึงอีกที่หนึ่ง
ใช่
อันนั้นก็อิ่มเหมือนกัน
อันนั้นก็อิ่มเหมือนกัน
อืม
อันนั้นก็ได้กินเหมือน
เออ
อืม
กัน
อันนั้น
แล้วก็โยนขี้มาตรงนี้
อืม
อันนั้นก็อร่อยเด้
อืม
โอ๊ยคุณได้สิดีก็ดีไปกูสิรับความสวยคนเดียวนี่เราสูสูเจริญเจริญไปเด้อ
เออเขาก็ฮับคือกัน เขาก็ฮับคือกันเอาอีดีนี่
อืม
บอกกันแล้วอย่าให้บอกนะ
เขาก็ฮับคือกัน
ยายบอกนะ
เราดีไม่ดียังไง
อืม
ที่
ก็
ที่ตรงนี้มันไม่คุ้นเลยเนาะ
ใช่
มันไม่คุ้นเลย
มันไม่คุ้นแล้ว
อืม ฉันไม่เคยมา
กิน
อืมฉันไม่เคยมา
ที่กับมองนี่แต่ว่าอันพวกครั้งขอบ่
ตอนลำบากก็อย่างว่าเลยเนาะ
นี่เหรอทะเลาะนี้เหรอ
นั่งต้องบ่ได้
ตอนลำบากก็อย่างว่าเลย
เออตอนลำบากนี่โอ้ยทีมงานเราช่วยจนแบบไม่รู้จะช่วยยังไง
ตอนนี้มันขี่เวฟแล้วมันไม่ได้ขี่ลำบากเหมือนเดิมแล้ว
ยะสว่า เขาสิว่า
คิดว่า
เอาก็ว่าอีหลีเถอะเนาะจ๋า
บุญคุณ
เออ
นี่ท่านออกสื่อมันร้อน
บ่ได้ออกซื้อเด้
ไม่อิ่มใช่ไหมมาม่านี่ไม่อิ่มใช่ไหม
มาม่านี้ไม่อิ่มโอ้ยเต็ม
มันคือผมมาหมดเอ้ย
ยังถือมาม่ามาฝากเขา
รถพ่วงหมด
ผมมา
อีกเด้
เออ
วันนี้เอารถกระบะมาหมด
ได้มาหลายเนาะ
ก็เลยเอามาฝากแค่นี้
เดี๋ยวไปกินกับเมียนารถแน่เดี๋ยวมัน
เออ
กินแล้วมันไม่อืดนะกินแล้วยิ่งผอมยิ่งผอมเห็นไหมเนี่ย
กิน เมื่อวานแล้ว
<laughs> ไม่อืดนะ
ใครเขาบอกว่ากินของแปรรูปแล้วอ้วนเนาะ
อันนี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
ผู้ใด
ก็ FC ก็คิดเอาเองแล้วกัน
อยากมาม่าก็
ผู้ใดดีก็ดีไป
จัดให้อีก
อืม ทีมงานเราก็นี่แหละ
จะไปบอกฮอด
ความ
กว่า
ผู้อื่น
บดีไปผู้เดียวนี่ล่ะ
จะได้มาเจอกัน
เขาเตี้ยนไง
ไม่หรอก
ก็อย่างว่าแหละต่างคนต่างมีภาระ
บักแดน
นานแล้วนะเนี่ยไม่ได้มากินข้าวที่เนี่ย
ภารกิจ
คืออยู่ข้างนอกได้โดนแบบ
แม่ยังบอกเลยบอกว่าทำไมผอมจัง
บักแดนมันขึ้นภูเขาเฮียน
มดเร็วๆนะฉันหิวแล้ว
เออฉันหิวแล้ว
มันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเอง
ไม่ย่านบ่
ไม่รีบหรอกอิ่มแล้ว
อ๋อเหรอ
เอ
แม่นบ่จ๊ะ
อแมนอยู
แมน
มันบ่
่
อยู่
มีผู้ใดหูคือแต่โตเฮาเองหรอก
เออ
อืม
อ้าว
ไผสิว่าเจ้าของสัวแต่เฮาก็ยังว่าเฮาเจ้าเฮาดีเดี๋ยวนี้ติดหนี้
อืม
ก็ดีเด้
อยู่อ้อม <laughs> ขนาดติดหนี้อ้อมบ้านยังว่าเจ้าของดีอยู่เด้นี้
ก็บอกถึงใจแท้
แม่หัวเราะ
<laughs> กูยังว่ากูรวยอยู่เด้เนี่ย
เป็นยังแม่
มันบอกมวน
<laughs> ไผสิบอกว่าเจ้าของไปติดหนี้เขาเนาะ
แต่คอย
เออก็ติดหนี้กันทุกคนนั่นแหละ
เออ
ตะดมยังเป็นหนี้เลยนี่
เห็นสปอแบบนี้สปอก็เป็นนี่เหมือนกันนะ
ถามหน่อยนี่ตะดมเป็นหนี้นี่
มีแต่คนตายหรือว่าเป็นหนี้
แม่นบ่
อืมที่นี่ก็ตาย
บ่เป็นคือเก่าเด้อย่าว่า
บักเลอเลยบักเลอเลยบ่เป็น
อืม
บ่ค่อยเป็นปานใด
บางทีเบิกเงินกระดูกกินมาแล้วนี่
เบิ่งกันก็
กินเงินกระดูก
ช่วงนี้มีงานบ่นี่งานหลายบ่
บ่มีเลย ดีแล้วบ่มีงานเฮ็ดรถเลย
ดีแล้วบ่มีงาน
รถมันก็สิบ่แล้ว
แล้ว
เสร็จไหมนี่ตกลง
อ่ะคันไหนเสร็จก่อนกันมันท้าว่าคันรถมันเสร็จก่อน
ผมว่ารถตะดมมันเสร็จก่อน
คันไหนเสร็จก่อนกัน
พรุ่งนี้พ่อว่าพ่อจะเข้ามาดูอยู่
เอ
อื้
เออ
อ
อกูจะได้คลิปเด็ดอีก
พ่อถามว่า
เออ
แม่จีเป็นตะเกียบวละมดมันวะ
แต่โดมทายร่องผอไปแล้ววันนี้ทายผอเตีย
โอ้โลกเขาออกขึ้นดีดิ ยอดวิวนี่ขึ้นเลยวะขึ้นเดียว40,000เลย
นอนแป๊บเดียวเองแหม่
เท่าไหร่นะ
40,000
โอ้ขออนุญาตด้วย
โอ้ตอนนั้นเขาเห็น20,000กว่า
มามา
ของใคร
ของตาดม
คลิปไหน
ก็ยังว่าเราล่องพออมาเบิ่งรถเกี่ยว แม่สัปเหร่อ
อ๋อ
ผมใส่ ผมไม่ใช่หรอกเอาได้กินใช่
เพราะว่าสมัยนี้น่ะ
เออสร้อยตอนหน่อยๆให้อย่าสร้อยตอนใหญ่เลย
คนพูดตรงมันอยู่ยาก
คนหลาย
แม่นแล้ว
คนสร้างภาพมันอยู่ง่าย
สร้อยตอนหน่อยมัน
ใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่าเราก็สร้างภาพไปวันๆ
แม่นบ่สร้อยตอนหน่อยมันจะสอนปากเลยมึง
<laughs> เราก็เลยมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้
อีหลี
อย่าง
อีหยังก็บ่ได้ว่าหยัง
ทำไมสวยกว่าเดิม
แม่นบ่
อืมอันนี้เมียใหญ่อันนี้เมียน้อย
แมน ในเห็ดอยากกินเห็ดจังเลย
คิดถึงเมียใหญ่วันนี้เลยมาหาเมียใหญ่
แกงใส่หน่อไม้อยู่
เสร็จแล้ว
ไม่ได้เจอกันนาน เกือบ 2เกือบ3 เดือนนะ2 เดือน
เอาเมื่อกี้ยังว่าปีอยู่เลย
โว้ย เดี๋ยวก็ตกจากเก้าอี้หรอก